ไฟฟ้ามีแล้ว งั้นเราถือธาตุไฟไว้ ลองไฟฟ้าก่อน ดูดิ เอ้ย เพิ่งชนหน้ากูแล้ว ดูดิ ไม่เข้าเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าไฟไม่ติดอ่ะ เย็ดพ่อมึงเลเซอร์ อืม ไม่ work อ่ะ เนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่ work นะ อ่ะ เอ้ยอย่า แอะเจ็ดสิบ อ๋อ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  ก็ไม่ work ไม่ work อยู่ดีนะ อันนี้แหละ โอ้แรงนะ แรงกว่าเห็นเห็นอะ โอ้ตบก็กาก มา อย่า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 แสงเลเซอร์อะไรของมึงอย่าอย่า เอ้ยเฮ้ยผมกระเด็นว่ะ คิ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  โอ้โอ้กระสุนหมด หมดตอนไหนกูก็ยังไม่รู้ อ่านี้อ้าว อ้าว ธาตุไฟฟ้าทำอะไรมันไม่ได้นะครับ โอ้โหเปลืองกระสุนเปล่าๆนะ โอ้ถ้ากูมีอาวุธกดนะมึงเอ้ย มึงเอ้ย เกมจบแล้วนะ กลัวอาจจะจบก็ได้นะ ก็ถือว่าแรง เฮ้ย เอ้ย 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 ต้องยิงด้านข้างมันนะ โอ้ เออ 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 เอ้ย เอาไอ้เหี้ย บั๊ก โอ้เสียเวลามากเลย โอ้โห เออ แค่เนี้ย แค่นี้ เอา เอาไปแดก เนี่ย โอ้ ตอนมันเปิดปากเนี่ย คิ คิติข้อเนี่ย ถ้า โอ้ เอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมสามารถ เอ่อ ข้ามไปดูตอนมันใกล้ตายได้นะครับ บอกแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะว่าบอกกูที่อะไรตอนนี้นะ อืม มาแล้ว ต่อย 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 เอ้า ชิกระเด็นได้ไงวะ เอ้ย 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 เข้า เข้ามา อัปเปอร์คัต เหี้ย เอ้ย ตาย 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 อืม ไม่ตายเหรอ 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 ดู ดูแถบ อี เอ็กซ์ พี นะ เอ้ย เนี่ยแหละ Big Game Hunter นะ คนเล็กล่าของใหญ่ โอ้โห แรงเหวี่ยง แรงถีบ เยอะมาก ก็คือเป็นการอัญเชิญนั่นแหละฮะ แล้วก็มาให้เราฆ่านะ โธ่ ภารกิจเสริมชัดๆ เหนื่อย เหนื่อยใจเลย อัพ อัพได้ยัง อัพไม่ได้ Getting lucky อ่า โอเค เดี๋ยวภารกิจ เอ่อ สามอันเนี่ย สามอัน อลิท แบทแลนด์ กับ เฮสโตนมาเนี่ย จะไปทำคน ผมจะไปทำคนเดียวนะ เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ เอา โธ่ เราก็จอดรถไว้ทางนู้นด้วยนะฮะ โอเค ไปเอารถก่อน อืม ใช้กระสุนไปคุ้มค่าเลยนะ กระสุนมันเยอะเกิน ฉันมาแล้ว เอ้า นั่นไง เจอกูเปล่า เจอกูเปล่า โธ่ อ่อน อ่อนมากฮะ อ่ะ เนี่ย ต่อให้คลิกขวาอย่างเดียวเลยอ่ะ นั่นไง เฮ้ย ต้องไปช่วยตัวประกันอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห โง่ดักดาน ทำไมถังระเบิดมันเยอะจังเลย ตูม มา ตาย มา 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 อ่า กด E แล้วมารีโหลดอะ เจ้ยปืนไม่แรง เอ้ย มันต้องงี้สิ อะไรอ่ะ อ่า ปืนธาตุไฟ เดี๋ยวนะ ขอ ขอรอชิลก่อน เชี่ย อ่ะ ระเบิดไป เฮ้ย อะไรอ่ะ ปืน ปืนกลเบาแบบไฟ ปืนกลเบาธาตุไฟฟ้านะครับ เอ้ย เลิกยิงแล้ว แหม หนี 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 เอ้ย เจอเหมียว มึงเจอเทพเจ้าทอลงโทษ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ทีละสี่นัดเลยเหรอ มา เอ้ย เชี่ยนี่ เลิกยิงสักทีจะได้ไหม โอ้โห ยิงกระสุนทีละ ทีละ ทีละสองนะ เปลือง เปลืองกว่าเดิมอีกนะ เฮ้ย อะไรเอ่ย อ้าว เฮ้ย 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 เอ้า ช่องกูเต็มอีก เฮ้ย โอ้โห สุดยอด โอ้ สุดยอด ถึงเวลารักพี่เสียดายน้องนะ ไป ห้าร้อย โอ้โห อ่ะ เสียใจด้วย ราคาต่ำสุดต้องออกนะครับ เออโอ้ ไออันนี้แหละที่กูใช้อยู่นี่แหละ แล้วเราก็ดันขายอันนั้นไปแล้วนะ อ่ะ แล้วก็ปิ้ว อะไรนี่อะไรเนี่ย ขาย เก็บไว้นะ ต้องไปช่วยไอ้ไอ้ลักกี้นะ แต่แต่มึงไม่ลักกี้เลยนะ โอ้มึง กากฮ่าฮ่า โอ้โห เจอแบดแอดปุยเซอร์ ไอเรานึกว่าเราจะจบชีวิต
Buy a first aid kit and you won't regret it.
เอเคนี่ ไง ไฟเลต โอ้ ยิงเร็วนะ ปืนกลเบาไฟฟ้าขาย ไฟก็ขายนะ เพราะมันกากละ อันนี้เหรอ อ่ะ ขายแล้วกัน จีโนไซต์ รับเบอร์ไลท์เด้งดึง กูไม่เอา โอ้ ชนแล้วติดไฟนะ ลองโบ ลองโบขาย โล่ ขาย สองสองหก เมื่อโล่แตกก็จะมีระเบิดไฟออกมา โอเค เดี๋ยวผมไปเอาปืนที่ทิ้งไว้ก่อนนะ เรากลับมาแล้ว ขอคืนดีด้วย ชึบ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 นะ คือที่ที่ผมเก็บไว้เพราะว่า จะได้ใช้กระสุนชนิดอื่นบ้างนะครับ กระสุนแม่งก็เต็มอยู่อย่างนั้นอะ
If you find that your gun just doesn't hold enough bullets, then S N S has the solution. More bullets! All S N S guns have extended magazines.
Sniper นี่แหละ shotgun ลูกโม่ ขายก็ได้วะ อันนี้กับอันนี้เหรอ อ่ะ ขายนี่แล้วกัน
You won't find fighter gear anywhere on the planet.
กูมาช่วยมึงแล้ว ไอชิบหาย มึงมีไหน ไอห่านั่งขี้อยู่ นะ โดนจับอยู่ก็นั่งชิว ได้อะไรอ่ะ โอ้โห ระเบิดกระจาย Power Powering the the fast travel network Baker Troll ประมาณว่ามึงจะต่อเน็ตนั่นไง
Hey, uh, hey, thanks for keeping that dickbag alive long enough for me to pound on later.
เฮ้ยขอบคุณที่ช่วย
Much as it pains me to admit,
ไอหัวจวย
Lucky knows the area better than anyone.
กลับมามี ชีวิตอีกครั้งนะเว้ย
Might want to use him while he's alive for me not having killed him and all.
ฉันอยากฉันต้องการจะใช้เขาตอนที่เขายังไม่ตายนะ ฮะตอนแล้วก็ตอนที่ยังไม่ได้ฆ่าด้วยนะกูก็งงเหมือนกันนะครับผม โอ้ปืนกลนี้แรงนะออกกระจายออกทีละสี่นัดนะ ไม่มันไม่ใช่มันยังไงวะ เหมือนยิงแล้วกระสุนออกมาสี่นัดอะแล้วก็แล้วมันแบบ นะเปลือง แต่ก็แรงนะ อ่ะ บิ๊กเกมได้ sniper เฮ้ยค่อยส่ง อ้าวตรงนี้เองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นกล่อง ลงเลยลงลงลงผมเห็นกล่อง โอ้ยขวยเสียเวลากูนะครับ ใครจะมันจะไปรู้วะ ขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นดี ได้เปล่าไม่ได้ นี่เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย สูงไปนะครับ ไอ้เหี้ย นี่ ไอ้ยา ไม่เอาละเหี้ยเอ้ยงอนแล้ว อ๋อให้เราขึ้นไปนี่เองเราก็เออยิงตั้งนาน เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เอ๊ะน่าเกลียดว่ะ ดีนะภาคสองไม่มีตัวนี้ โอ้รับไม่ได้ครับ อยากโดนรถกำจัดขยะไหม เอาหาย กลัวกลัวจนขี้หดตดหาย อ้าว เฮ้ยไอ้ยาได้แล้ว เอ้ยเอ้ยมาแล้ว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  ไอ้เชี่ยใครยิงวะ ยิงแม่มึงเหรอ อ้าวเปลี่ยนที่นั่งก่อน น่ะ เอาไปสับสวิตช์ก่อน ระวังความตาย ก็ก็โอ้โหแรง แต่ โอ้โหกราด เนี่ยผมกด E แล้วมันรีโหลดกระสุนเนี่ยผมโคตรไม่พอใจอ่ะ โอ้ surprise motherfucker นะ ดูดเลือดมันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ โดนไหมน่ะ สัตว์ ระเบิดม่วงอ่ะลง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  อะไรเอ่ย โอ้ ทานฟิวชั่นโอ้อันเดียวกันนะ นั่นไง เอส เอ็ม จี กูไปแล้ว <laughs> ไปแล้วฮะเร็วมากกระสุนเหลือเท่าไหร่ เอ่อนี่ฮะร้อยสามสิบเอ็ด <laughs> อืม เฮ้ยอะไรอ่ะ Fast Pandora Fast Travel New Usation เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยไอ้ระบบนี่แหละที่ผมอยากได้มานานแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรอะ ระบบ Fast Travel นะ คือแบบ เคลื่อนที่ด้วย เฮ้ย ใครอะ เอายิงไปโดนถังกดหรอกเหรอ สมองไหลเนี่ยนะ ย่อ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 พอแล้ว อัปปะคาร์ดอัปปะคาร์ดอีกดอกเห็นไหมปืนตกเลย New U Station เหรอ อันนี้ เอ๊ะเอ๊ะนี่ นี่ นี่ นี่ไง อ้าว นี่มันรถ เฮ้ย เฮ้ย มีไหนวะ โธ่ Undiscover Bounty Board Shop Healthy Station ต้องเป็นรูปบวกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไป หารูปบวกกันก่อน กูช่วยมึงนะเนี่ย เห็นมึงติด เห็นมึงติดแงกนะ เอ้ย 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 ขึ้นไปดิ โอ้ มันไม่โดดอ่ะ เฮ้ย นี่ไง สัตว์ ใช้ได้แล้วเว้ย อ๋อ ต้อง ต้องเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะ เอาโพสต์นะครับ ดูดิ มีตรงไหนบ้าง ฟึบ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  โอ้โห ไหนลองใช้ดิ Headstone Mine Lost Cave สเลดเป็ด บ้านสเลดเป็ด Skag Gully Arid Badlands โอ้โห โอ้ สบายฮะ ชีวิตนี้ โอ้ สบายแล้ว โอเคครับ ก็ขอพัก ขอพักก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย เล่นมาเยอะละเหนื่อยนะ ก็ไม่เหนื่อยนะ โอ้ ก็ถือว่าข้ามไปดินแดนไม่เออนะมีคนพยายามดึงพลังผมไปนะ แล้ว เออเราก็ข้ามไปดินแดนใหม่กันแล้วนะครับ อืม กินน้ำฮะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะ อย่าลืมติดตาม episode หน้าหลังๆ หน้าหน้าหลังๆ ที่กำลังจะมากันด้วยนะฮะ ชอบก็สับตะไคร้นะครับ อ่า อ่า กับผมจุดเขียนนะครับ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีก็ต้องสวัสดีครับ ผม ฮ่าฮ่า